สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ฟื้นตัวสักที 6 ราศีนี้หลังลำบากมาแสนนาน คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของคน 6 ราศีค่ะ ที่ช่วงนี้เรียกได้ว่าบุญกุศลที่ได้สั่งสมเอาไว้ เริ่มเปิดทางให้แก่พวกท่านแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน6ราศีที่มีเกณฑ์ว่าชีวิตสมหวังดังใจนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งราศีคือท่านที่เกิดในราศีเมถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม ราศีที่ 4 คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ โดยคนทั้ง 6 ราศีนี้เรียกได้ว่าชีวิตมีเกณฑ์พลิกผันนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ท่านไหนที่เคยทำบุญกุศลมาจะได้เปิดทางรวยปังสมใจแล้วค่ะ ช่วงนี้ชะตาของพวกท่านทั้ง 6 ราศีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เงินทองก็โดดเด่น ชีวิตกำลังจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง บุญเก่าๆหนุนนำดวงชะตาทำให้รวย มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโตแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยค่ะ เรียกได้ว่าหากใครสั่งสมบุญมาเยอะก็เตรียมตัวรับความสมหวังดังใจเลยนะคะ ไม่ว่างานก็เด่น การเงินก็โดดเด่น ดวงชะตาชีวิตกำลังก้าวสู่ความร่ำรวยแบบเต็มตัว เรียกได้ว่าดวงพลิกชีวิตเปลี่ยนกลับมารวย เรื่องการเงินถือว่าปัง ไม่มีติดขัด ไม่มีขัดสน บุญเก่าๆหนุนนำดวงชะตาให้ได้รวยสมใจ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง เตรียมตัวรับทรัพย์กันรัวๆได้เลยค่ะ เพราะต่อจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะได้พบเจอแต่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง แถมยังมีเกณฑ์จะได้จับเงินก้อนโตเร็วๆนี้อีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 6 ราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงฟื้นตัวสักทีหลังลำบากมาแสนนานนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ